ครับผม
ปิดท้ายของประเด็นเป็นข่าวค่ะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันกับพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆในจังหวัดพิษณุโลกอย่างพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาค่ะพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของเก่านะคะของพระเอกตลอดกาลเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งปัจจุบันได้เปิดให้ผู้ที่สนใจได้มาศึกษาข้อมูลด้วยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะคะนายปริพัฒน์วัชรานนท์หรือว่าโต๊ะนะคะเป็นนักพากย์ทีมพันธมิตรได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมติดโปสเตอร์หนังที่มิตรชัยบัญชาเป็นผู้แสดงไว้ที่จอฉายภาพยนตร์จำลองที่ทางพิพิธภัณฑ์จัดทำขึ้นพร้อมกับได้มีการมอบโปสเตอร์หนังอีกจำนวนหนึ่งนะคะไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อมอบให้แก่ผู้ที่ชื่นชอบในผลงานของมิตรชัยบัญชาแล้วก็ได้มีการจุดธูปไหว้อัฐิของพระเอกตลอดกาลมิตรชัยบัญชานอกจากนี้ค่ะทางพิพิธภัณฑ์นะคะยังได้มีการจัดทำโปสเตอร์หนังอีกจำนวนกว่า 200 เรื่องค่ะเพื่อให้ผู้ชมนะคะสามารถเข้ามาชมแล้วก็นำติดไว้ที่จอฉายภาพยนตร์เป็นความทรงจำเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับก็ตั้งอยู่ภายในซอยขุนทิพย์นะครับตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้านหลังวัดธรรมจักรนั่นเองนะครับจัดตั้งโดยนายบัญชาวาจาสุวรรณครับผู้ที่ชื่นชอบพระเอกมิตรชัยบัญชาก็มีการนำของสะสมของเก่าหลากหลายนะครับมาจัดแสดงเอาไว้ในบ้านของตนเองภายในนะครับเขาก็จะมีทั้งเรื่องของประวัติโปสเตอร์ภาพยนตร์แล้วก็เครื่องฉายภาพยนตร์ในสมัยเก่าๆด้วยส่วนบริเวณโรงรถเนี่ยยังจัดแสดงเป็นบรรยากาศของร้านค้าแล้วก็จะมีการฉายหนังกลางแปลงทุกๆวันเสาร์อาทิตย์กลางเดือนของทุกเดือนด้วยคุณผู้ชม